ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องยูทูบอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอา หลังจากพี่เมาได้จากเฮาไปประมาณ 3-4 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ ได้จากเฮาไปแล้ว 3-4 มื้อ บ่าวมีก็ยังกินมาส่งอยู่เด้ อยากฮู้ว่าอีหยังมากินนั่นนะ ปีกไก่ประมาณเป็น 10 ปีก เสียแล้ว มื้อวานก็ตับไก่ เมื่อวานปีกไก่แหม คันว่าฮอยหมามันก็ คือแม่นฮอยหมาอยู่พี่น้องนี่ หมาบ่มากิน คือแมว ก็บ่เป็นหยัง เอามาส่งพี่เมาเนาะครับเนาะ เอา นอกเหนือจากสาวครับ สวัสดีครับพี่น้องผม กะบ่ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ กะว่าเฮาก็มาเล่นนำไปจั่งซั่นล่ะ กะหมาเฮา ยังทำใจบ่ทันได้ปานใด เอา เผอิญว่าบ่าวมีมีแนวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันแบบ เชื่อว่า 1% ของคนในโลกนี้จั่งสิฮู้ว่ามันคือบักอีหยังพี่น้องผม ถ้าเป็นบัก เอา ขอบคุณโรงพักฮ้างนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณโรงพักฮ้างนำ คันผู้ใดสิมาตี 3 ตี 4 ก็บอกบ่าวมี บ่าวมีสิพามาเด้อครับเด้อ คันผู้ใดสิมาบอกบ่าวมีได้โรงพักฮ้าง อยากเยี่ยมอยากชม เอาง่ายๆ อันนี้พี่น้องฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ มันคือหยัง นี่ นี่พี่น้องผมนี่ พี่น้องสิฮู้ว่ามันคือหยังแม่นบ่นี่ อ่ะ ต้นสังแม่นบ่ บัดที่นี่ อันนี้พี่น้องฮู้ว่าอีหยังบาดนี้ เป็นพวกตระกูลมีหนามพี่น้องผม บ่มีหน่วยเห็นพุ้นละ ยามข้าวเขียว เกี่ยวข้าวยามหนาวไปพุ้นละ บักเล็บแมวแม่นบ่พี่น้องผมนี่ อันนี้คือบักเล็บแมวเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งกันเต็มๆ บาดที่นี่ มันสิมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่น้องบ่ฮู้ว่ามันคือหยัง เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไป เอ้ย ตำรวจตำราค่ะ จ้างบ่าวมีเนี่ย เดือนละ 4-5 พันก็เอาดอก ให้มาเฝ้า สิเฝ้าให้อยู่ มันมีอีหยังแน่ล่ะอยู่นี่ มีแนวบ่ดีอยู่บ่ เบิ่งกันดู พี่น้อง บ่อยากเว้า อันนี้ด้วยความสัตย์จริงเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความสัตย์จริง อันนี้คือส้วมฮ้างของโรงพักฮ้าง ถ้าเจ้าหน้าที่บ่มาดูแลนี่ บ่าวมีว่าแย่เด้ เอา ให้เบิ่ง มันเรื่องของไผของมัน มักไผมักมัน เบิ่งเอาพี่น้องนั่น พี่น้องว่าอีหยังนี่ มักไผมักมัน บ่ว่ากันไป แต่บ่าวมีบ่ยุ่งเกี่ยว ยาบ่สูบ เดี๋ยวนี้เหล้าก็บ่กิน นี่ล่ะ คันบ่มีคนเฝ้า บ่มีคนอยู่ มันสิเป็นแนวนี้ ให้จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ อีหยังก็ได้ นี่เป็นบักเล็บแมวเนาะครับเนาะ ใส่ก็บ่เว้นบ่สู เอาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบาดนี่ คือเขาเจ้ามาเอาแล้วบ่พี่น้อง เป็นที่บ่าวมีบอกได้เลยว่า เป็นผลไม้ ตามฤดูกาลที่บ่าวมีภูมิใจนำเสนอเชื่อแน่ว่า พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องสิคิดคือบ่าวมี แล้วก็ อิ่มเอม ปลื้ม ปลื้มปิ่มในหัวอกหัวใจล่ะพี่น้องผมบรรยากาศรอบป่าเนาะพี่น้องเนาะก่อนบ่าวมีสิพาไปเบิ่งกับอุ๊บไปเนี่ยเห็นว่าก็ได้ อันนี้ไอ้ท้องปานตะโพเด้อคันเบิ่งอยู่กะ บักสังเป็นหน่วยอีกแล้วแต่ว่ามันบ่ทันแก้มันบ่ทันใดมันบ่พอสีโลนเป็นหน่วยหน่อยเบิ่งเอา เป็นหน่วยอีกแล้วเด้อครับเด้อ ซูมไม่เบิ่งใกล้ปีนี้สิส่งให้กินดีๆอยู่ดอก ปีบางหันมันลาแล้วนะครับมันลาแล้วหน่วยมันหน่อย หน่วยมันหน่อย ปีนี้สิหลายเติบสิส่งให้กินอยู่เด้อครับเด้อ เอา นี่พี่น้องผม แอนแอน นี่ พี่น้องว่าต้นอีหยังนี่บ่ามีพยายามหาเอาดิมันสิหายากพอๆกัน ระหว่างบักต้องแรง กับ บัก ก้นโคกมาหายาก ต้นที่บ่เป็นหน่วยนั่นมีมันก็หลายอยู่แต่ว่าคนมักทำลายเพราะมันเป็นต้นไม้มีหนาม พี่น้องว่าบักอีหยังนี่เอา พี่น้องว่ากินได้หรือบ่ได้นี่ต้นมันพี่น้องผมนี่ต้นมัน ให้เบิ่งเลย เป็นผลไม้ตามฤดูกาล กาบ่ตัวบ่ต้มให้เบิ่งกันตรงๆ นี่หน่วยดิบ นี่หน่วยดิบพี่น้องผม นี่หน่วยสุกแล้ว นี่หน่วยสุกแล้ว นี่ก็สุกอยู่คือกันปกติมันสีแดงเด้คันสุก แต่ว่าอันนี้สุกแล้วโอ้โหเกินเทียพี่น้องผมนี่ สองหน่วยนี่ เบิ่งเอานะครับเนาะพูดคุยกันตามสัพเพเหระละพี่น้องผม พี่น้องว่าถามว่ากินได้บ่พี่น้อง ว่ามีรับประกันว่ากินได้ ต้นมันก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้สมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยไอ้นี่เอาบ่ามีสิปิดให้กินเบิ่งจักหน่วย เป็นพืชมีหนามหรอกอะเอายากกินยากเจ้าว่าคนทำลายมันตัว เอานี่พี่น้องผมนี่ อ่ะ โอ้ยมันเหื่อมตัวนี้ สุกๆจังสี่พันแม่งกินแล้วพี่น้องโอ้ยเสียดายเด้ โอ้ยแม่งจ่อแล้ว หากินยากเลยเด้เอาเป็นหน่วยมันบ่ทันเทียแต่ว่าก็สิกินให้พี่น้องเบิ่งว่า ถามว่ามันกินได้บ่กินได้เป็นหยังที่กินบ่ได้บ้ามีสิกินให้เบิ่ง โอ้ย เหี้ยตกดินบ่แม่นหยังบ่แม่นปัญหากินได้คือเก่า ผลไม้ป่าพี่น้องผม เพิ่นสิว่าเบียร์บ่เบียร์ก็แล้วกันพี่น้อง เอาขอนั่งขอนไม้แน่นี่ขอนไม้อันตัดไว้ก็บ่มาเอามันละแปลกๆนี่ละพี่น้องผมคำว่าป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นขวานอยู่นี่เพิ่นบ่มาเอา ขออนุญาตนั่งซะเลยขาขึ้นห่างพร้อม กินเบิ่งพี่น้อง มันก็จืดๆส้มๆจักหน่อยหวานๆจักหน่อย มันบ่แม่น หน่วยที่คันหน่วยสูงมันสิเทีย รสชาติของมันสิเปรี้ยวอมหวานพี่น้องผมต้นแซ่บนี่แซ่บอีหลี ต้นบ่แซ่บก็บ่แซ่บ เพิ่นสิว่าบ่กล้ากิน บักเงียงดุกเขาเอิ้นบักเงียงดุกเด้อพี่น้องเด้อฟังชัดๆภาษาไทยครับพี่น้องท่านใดฮู้ว่าเป็นบักอีหยังบอกบ่าวมีแน่ภาษากลางเลยครับเด้อแต่ว่าภาษาอีสานของบ่าวมีเอิ้นบักเงียงดุกบักเงียงดุกพี่น้องผมอีกเทื่อนึงชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ ในมัน กินได้บ่าวมีกินมาตั้งหน่อยพ่อแม่พากินแต่ผู้บ่ฮู้สิบ่ฮู้เลยพี่น้องผมว่ามันเป็นจังได ผู้บ่ฮู้สิบ่ฮู้เลยเดี๋ยวคันมันสุกมันสิเทียมันสีแดงกว่านี้พี่น้องผมนี่ หายากหากินยากมีคนพ่อก็คือเขาเจ้าทำลายมันน่ะนะสิบ่จงไว้เพราะว่าหยังติเพราะว่ามันมีน้ำจังซี่นี่ นี่ น้ำมัน แหลมพร้อม แหลมพี่น้องผม เอาอยู่บ่เข้าป่าเข้าใดอยู่บ่พาพี่บ้านน้องเข้าป่าจังน้อยแม่นบ่มันสิมีหยังล่ะพี่น้องผมเฮ็ดก็บ่เกิดเด้ บ่าวมีมาเลาะอยู่หมู่บ้าน บ้านนี้ก็บ่แม่นแต่บ่าวมีผู้เดียวสิเข้ามาป่านี่ได้ผู้อื่นก็เข้ามาคือกันเนาะครับเนาะไปเข้าไป ลุย ลุยพี่น้องผม นี่ก็ต้นบักเงียงดุกเห็นบ่ว่าเป็นหน่วยนี่นี่อยู่ในป่านี่ นี่บักเงียงดุกคือกันสวมห้าง ผู้ใดล่ะสิมาเข้าให้เจ้าแนวนี้แม่นบ่พี่น้องผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดแปลกประหลาดอีกชนิดหนึ่งพี่น้องผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดแปลกประหลาดโอ้ บ่อยากพาก ห้อยแบบนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเห็ดแปลกประหลาดเนาะครับเนาะ ที่ คันพี่น้องฮู้บอกบ่าวมีเด้อครับเด้อคันพี่น้องฮู้ก็บอกบ่าวมีเนี่ยว่ามันคือเห็ดอีหยัง บ่าวมีมาเพียฟุก คันผู้ใดฮู้ว่าสถานที่นี่มองนี่เกิดเห็ดหยังล่ะสิอึ้ง จีนูนนี่หวยจีนูน แต่ คันย่ามมันเกิดบ่เห็ดท่านดำพี่น้องผมเห็ดท่านนี่เกิดแถวนี่เป็นปุ่มอยู่พี่น้องผมเป็นตาเลยล่ะ เป็นตาเลยคันมันเกิดจังว่าบ้ามีมาเฝ้าคู่มือมันบ่เกิดนะเที่ยวนี่ มันบ่เกิด เอา มาเบิ่งกัน ถ้าพี่น้องฮู้ว่าเห็ดอีหยังบอกบ่าวมีเด้อ นี่พี่น้องผมนี่บ่าวมีอยากหูคือหยังนี่ว่ามันคือเห็ดอีหยัง เบิ่งใกล้ๆแล้วก็บอกบ่าวมีเนี่ย บ่าวมีบ่ฮู้แล้วก็กินได้กินบ่ได้บอกบ่าวมีเด้อครับเด้อมันคือเห็ดหยังพี่น้องผม มันคือเห็ดอะไร นี่แหละที่บ่าวมีสงสัยเป็นอย่างยิ่ง เอาพอสังเขปพอประมาณเนาะครับเนาะมันบ่เกิดพี่น้องผมมันแห้งมันแล้งนี่ป่าเฮามันแห้งมันแล้งกะ ไปออกไปกัน ออกทางใด ออกใส่ละบาดนี่ ออกนี่บ่ ก่อนสิออกก็ยังพอเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนอำลาพาจากขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่านี่แหละเข้าป่ามันต้องมีแนวเห็นแนวใดล่ะพี่น้องผม ทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าจากช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดฝากตามพี่น้องเด้อนี่ดอกที่สองผู้ลางคนก็ว่ากินได้ผู้ลางคนก็ว่ากินได้จังแม่นเห็ดอีหยังแต่บ้านบ่มีบ่เคยกินพี่น้องผม เอา ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผมพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่บ่ามี ก็เฮาก็เห็นในรอบหลายๆปีเฮาก็เห็นบักเยียงดุกนี่แหละที่มันเป็นหน่วยกินให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม จากป่าก็ออกจากป่าแล้วพี่น้องเอ้ย